สวัสดีค่ะนะคะณวันนี้เราอยู่ที่พื้นที่อำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ตอนนี้นะคะพัฒภูมิธุรกิจการเกษตรได้ลงพื้นที่นะคะ ตอนนี้อยู่ที่พื้นที่นะคะ แปลงเผือกของน้องมูดนั่นเองนะคะ น้องมูดคะ อ่าที่น้องมูดปลูกปลูกตรงนี้เนี่ยคือเผือกอ่าอายุเท่าไหร่คะ
หนึ่งเดือนครับ
อายุหนึ่งเดือนนะคะ ติดสถานที่ท่องเที่ยวเนาะ
ครับ
ค่ะ ตอนนี้กำลังเอาหญ้านะคะ น้องมูดกำลังเอาหญ้านะคะ เป็นเจ้าของแปลงเผือกนะคะ อยู่ที่อำเภอเดชอุดมนะคะพัฒภูมิธุรกิจการเกษตรนะคะ ลงทุกพื้นที่นะคะ ที่มีถนนหนทางไปถึงนะคะ เราไป ถึงที่เลยนะคะ วันนี้นะคะท่านใดสนใจนะคะ อยู่พื้นที่เดชอุดมนะคะ สามารถเข้ามาดูงานได้นะคะ เจ้าของแปลงเผือกนะคะ น้องมูดอยากฝากพี่น้องทางบ้านยังไงคะ เวลาเขาอยากมาดูงานนะคะ เป็นแปลงเผือกน้องมูดนะคะ ฝากบอกพี่น้องทางทางบ้านหน่อยค่ะ
ครับ ก็เข้ามาดูได้เลยครับ
ค่ะ
อยู่ตรง บ้านนาดงตำบลท่าโพสีครับ
อ๋อบ้านนาดงเนาะ
อำเภอเดชอุดม ครับ
ตำบลท่าโพสีนะคะอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ วันนี้เราก็ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ
แกล้งตีบ แกล้งตีบ
เป็นสถานที่ อะไรนะท่องเที่ยวเนาะ
แกล้งตีบแกล้งตีบ
ครับ